ความยาวของกิ่งก็ประมาณคืบปลายนะครับ คืบปลายตัดได้เลยนะครับ ก็ประมาณจะตัดประมาณช่วงนี้แล้วช่วงที่เหลือนี่ก็รอคือเขาแตกยอดใหม่มานะครับ ตัดประมาณนี้นะครับ นะครับพอได้ พอตัดกิ่งจะอี้เสร็จแล้วก็ ลิ ใบออกหน่อยนะครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับลิใบออกนี้ เขาจะชำลงไปนะครับแล้วก็ เขาจะออกรากบริเวณ ใต้ตานี่นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ การชำหนวดปลาหมึกด่างแบบนี้นะครับ อันนี้ชำไปได้ หลายเดือนแล้วนะครับ ก็ เริ่มจะติดแล้วนะครับมีรากขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำด้วยกันเลยนะครับ ดินที่ผมจะชำนั้นจะมี อ่าสองส่วนนะครับ จะมี ส่วนที่หนึ่งก็คือจะเป็นพวกเศษใบไม้นะครับ ที่ผมเอามากองหมักไว้นะครับ ก็จะมีตัวช่วยย่อยสลาย กำลังทำงานอยู่นะครับ อันนี้คือด้วงนะครับ ช่วยย่อยสลายหมัก แล้วก็ขี้ออกมาอันนี้คือขี้ของเขานะครับ จะเป็นเม็ดเป็นเม็ดดำๆจริงนะครับ ก็เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับ ผมจะเอาดิน มาผสมตัวนะครับ อัตราส่วนก็ผมไม่ได้ฟิกตายตัวนะครับว่าจะต้องใช้ อ่า อย่างตะใดนะครับตัวนี้ก็กำลังทำงาน
เอาเท่าที่มี
ยังขมักเขม้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเก็บออกก่อนเดี๋ยวจะโดนจอบโดนตัวมันนะครับ ก็ตะกี้ก็ไปหลายตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวดินที่ใช้จะเป็นดินที่ผม หมักผสมทิ้งไว้แล้วนะครับ มันเหลือนะครับผมจะมาใช้นะครับ จากการสังเกตของผมนะครับผมคิดว่า อ่า ดินมันน่าจะนักไปแล้วนะครับ ผมจะใส่ ใบไม้แหม สัก สองมุกี่นะครับครับ นี่ก็จะได้ส่วนผสมมาแล้วนะครับ ก็สรุปแล้วดิน ประมาณหนึ่งกระสอบนะครับแล้วก็ ดินที่ผมผสมไว้นะครับ มันจะแน่นมันจะเก่าแล้วนะครับผมใส่ประมาณ อ่าเกินกระสอบน้อยก็ตีไปหนึ่งกระสอบนะครับแล้วก็ มี เศษใบไม้หมักนะครับที่ผมหมักไว้นะครับ ก็สี่ห้าหกหกมุ้งกี่นะครับ อัตราส่วนโดยภาพรวมก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะซับคลุกเคล้า เพื่อเข้ากันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปชำ ต้นไม้นะครับ โอเคครับ ก็จะได้ดิน ที่ซับผสมรวมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะอ่าจะไปชำต้นไม้ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า อ่า ท่านผู้ชมมีใบไม้หมัก อ่าหรือว่า อ่าวัต วัตถุดิบนะครับที่เหมือนผมนะครับ ก็สามารถประยุกต์ได้นะครับ อาจจะเอา อ่าดินร่วน หนึ่งส่วนนะครับหรือดินทั่วไปหนึ่งส่วนนะครับแล้วก็ ทรายหยาบนะครับ สักหนึ่งส่วนนะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็ผสมกันแล้วก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้ามีเจอี้ ก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้มัน ผ่านการหมักมาเรียบร้อยแล้วบ่มีความร้อนแล้วนะครับก็ไปชำได้แล้วหลังจากที่ต้นไม้เกิดราก ก็จะมี ธาตุอาหารพร้อมที่ให้กินได้เลยนะครับ การเจริญเติบโตก็อาจจะดี กว่าดินผสมทราย น้อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าบ่มีก็ใช้สูตรดินผสมทราย หยาบก็ได้นะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดู ขั้นตอนการ ปักชำนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมารู้จัก หนวดปลาหมึกนะครับ ที่ผมจะชำวันนี้นะครับ อันนี้สถานที่ทำงานของผมนะครับ ใต้ร่ม ต้นหูกระจงต้นใหญ่นี้นะครับ ก็ อาศัยอานิสงส์ของมัน ร่มรื่นดีนะครับ ก็ มันจะมีสองชนิดนะครับ หนวดปลาหมึกด่างนะครับมันจะมีแบบที่ว่าผมโชว์ตะกี้ก็คือ อ่าอันนี้จะเป็นพันธุ์ ความแตกต่างคือลักษณะของใบนะครับขนาดของใบ นะครับอันนี้จะเป็นใบใหญ่พันธุ์ใบใหญ่นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะเป็น พันธุ์ใบน้อยนะครับพันธุ์ใบเล็ก การขยายพันธุ์โดยทั่วไปก็ จะปักชำนะครับ อันนี้ผมก็ปักชำ ได้ประมาณน่าจะประมาณเดือนเดือนปลายนะครับ การออกรากจะไวมากนะครับถ้าติดแล้วนะครับยาวเฟ้ยเลย ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ ไอ้ดินตัวนี้ที่ผมใช้ขยายพันธุ์ตัวนี้ก็เป็นสูตรที่ผมบอกตะกี้นะครับก็คือ อ่าเศษใบไม้หมักนะครับ น่าจะประมาณสี่ส่วนนะครับแล้วก็ ดินร่วน หรือว่าดินที่ผมผสมไว้ใจเพาะปลูกหนึ่งส่วนนะครับ แต่ถ้าใครบ่มีสูตรเจอี้นะครับก็ใช้ ดินร่วนหนึ่งส่วนทรายหนึ่งส่วนนะครับทรายหยาบนะครับ ก็ อันนี้หนวดปลาหมึกเนาะที่ผมจะ เอามาขยายพันธุ์วันนี้นะครับ ลักษณะของ ต้นของมันจะเป็นเจอี้นะครับ อันนี้หนวดปลาหมึกแคะนะครับ ใบน้อยนะครับ ผมซื้อมาจากสวนแล้วนี่ผม ตัดขยายพันธุ์ไปบางส่วนแล้วนะครับที่หัน ที่หันตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็ตัดยอดไปแล้วขยายพันธุ์ไปแล้วครับมันก็จะแตกจากถ้าเราตัดขึ้นมากิ่งหนึ่งนี่นะครับ แล้ว เราตัดตรงนี้ไปชำนะครับ มันก็จะแตกยอดมาจากหนึ่งยอดนะเป็นสองยอดนี่นะครับเราก็จะได้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ตัดไปได้นะครับไปขยายพันธุ์ได้นะครับ แล้วบางทีมันก็จะแตกแค่ยอดเดียวจะอีนะครับ ก็แตกมาใหม่เราก็ตัดไปชำได้เรื่อยๆนะครับ จากต้นหนึ่งนะครับอันนี้ต้นแม่ของเขาขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีต้นลูก แตกขึ้นมาเป็นแขนงเลยครับถ้าเราตัดยอดตรงกลางนี่ทิ้งนะครับ นะครับสมมติมันขึ้นมาต้นหนึ่งเนาะเราตัดตรงนี้อ่าไปขยายพันธุ์มันก็จะแตกออกมาเป็น สี่ห้ากิ่งจีเลยครับเป็นกลุ่มไปเลย เป็นฟอร์มที่ถ้าเราไปปลูกจัดสวนก็จะงามนะครับก็จะได้ลักษณะฟอร์มที่ อ่าบานกระจายกว้างจีนะครับ เวลาปลูกจัดสวนมันก็จะแน่นนะครับ อันนี้เหลือจากการจัดสวนของผมนะอยู่ประมาณ อ่าสี่ห้ากระถางนะครับกลุ่มนี้แม่นหมดเลย ก็ ถ้าตัดกิ่งมาชำก็คงจะได้นักนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธีการชำด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะชำกิ่งนะครับ หนวดปลาหมึกผมจะสาธิตการตัดก่อนนะครับว่า เราจะเลือก ตัดกิ่งจะได้แล้วตัดขนาดไหนนะครับ ก็ถ้าเป็นกระถางนี้นะครับตัดได้เลยนะครับ ความ อ่าความยาวของกิ่งก็ประมาณคืบปลายนะครับ คืบปลายตัดได้เลยนะครับ ก็ประมาณจะตัดประมาณช่วงนี้แล้วช่วงที่เหลือนี่ก็รอคือเขาแตกยอดใหม่มานะครับตัดประมาณนี้นะครับ นะครับก็ได้ พอตัดกิ่งจะอี้เสร็จแล้วก็ ลิ ใบออกหน่อยนะครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับลิใบออกนี้ เขาจะชำลงไปนะครับแล้วก็ เขาจะออกรากบริเวณ ใต้ตานี่นะครับ ใต้ตานี่คือบริเวณที่จะออกรากนะครับ เขาจะชำลงไปใน กระถางชำหรือถุงชำเขาประมาณนี้นะครับความสูงก็ประมาณนี้ความความลึกนะครับ ความลึกอยู่ประมาณนี้นะครับ ครับนี่คือกระถางที่ผม ตัดกิ่งไป จะไปชำเรียบร้อยแล้วนะครับจะเหลือประมาณนี้นะครับ และจะมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราต้องการให้ กิ่งมันแตกมานักนี่นะครับอย่างกรณีที่มันเหลือสองยอดตรงนี้ครับ ยอดนี้กับยอดนี้นะครับ นะครับ มันจะเหลือสองยอดนี้นะครับเมื่อเราตัดยอดทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้ามันเรามาตัดยอดทิ้งเนี่ย มันจะเป็นยอดเดียวนะครับเจริญเติบโตยอดเดียวเลยแต่ถ้าเราตัดปลายยอดทิ้งอ่ะ มันจะแตกมาสองยอดนะครับ ก็ หักเลยหรือว่าเอากรรไกรตัดก็ได้นะครับ กรรไกรตัดทิ้งเลยก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ หลักการของไม้พวกนี้ก็คือว่า ถ้าเราตัดหนึ่งจะเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าไปเรื่อยๆนะครับเราตัดเนี่ยมันก็จะได้สองยอด หรือว่าสามยอดแล้วแต่มันจะแตกกิ่งข้างออกมานะครับแต่ถ้าเราตัดเนี่ย มันก็จะเป็นยอดเดียวไปนะครับจำนวนยอดมันก็น้อย พุ่มมันจะมางามนะครับอย่างกรณีที่ผมตัดอย่างเงี้ยไปเนี่ย อ่าคือตัวนี้ไปชำเรียบร้อยแล้วนะครับขยายพันธุ์ละแล้วก็ ไอ้ตรงนี้ก็จะแตกมาประมาณสองยอดกิ่งนี้ครับกิ่งนี้สองยอดสองยอดสองยอด มันก็จะทวีคูณไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ แล้วก็แถมอย่างหนึ่งนะครับ อ่ากรณียอดที่เรา ตัดมาที่จะชำนี้นะครับ หลักการเดียวกันนะครับ อ่าเราต้องตัดยอดนี้ทิ้งนะครับ ตัดยอดนี้ทิ้งนะครับตัดยอดนี้ทิ้ง เวลาเราชำไปเนี่ย อ่ามันจะแตกมาสองยอดทันทีเลยนะครับ จะแตกตรงไหนแล้วแต่เขานะครับเขาจะแตกมาอ่าเป็นสองยอดนะครับ เพราะว่าอาหารที่ไปเลี้ยงยอดเนี้ยถูกตัดไปนะครับอาหารก็จะสะสมในนี่แล้วก็จะทำให้เกิดยอดใหม่ขึ้นมานะครับมาตั้มก็สองยอดนะครับ โดยทั่วไปก็น่าจะประมาณสองยอด ฟอร์มมันก็จะงามเวลาเอาไปจัดสวนก็จะแน่นเวยขึ้นนี่นะครับ จะได้บ่เสียเวลาเลี้ยงนะครับ ถ้าเราบ่ตัดยอดนี้ทิ้งมันก็จะ เจริญเติบโตยอดเดียวไปเรื่อยๆฟอร์มทรงพุ่มมันจะมางามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดู การชำนะครับ การชำนะครับก็ง่ายๆนะครับ เอา ดินใส่ให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ปักไปเลยนะครับกิ่งชำที่เรามา ตรวจสอบดูยอดนะครับอันนี้ตัดไปเรียบร้อยนะครับยอดตัดไปเรียบร้อยแล้ว ครับ ก็เอาดินใส่นี่ให้เต็มนะครับแล้วก็ลงมาเลยครับ ประมาณนี้นะครับง่ายๆแค่นี้ ครับปักลงไปก็ ประมาณนี้ครับ ปักลงไปก็ประมาณ ห้าหกเซนนะครับประมาณนี้ให้เขาตั้งตัวได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตรงกลาง กลางกระถางนะครับ อาจจะบีบนิดหน่อยกดลงไปนิดหน่อยก็ได้นะครับ กดช่วยให้เขา ตั้งตัวได้แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ ครับนี่ก็คือผลงาน ที่ได้นะครับ ประมาณซาวกระถางนะครับ หลังจากที่เราชำเสร็จแล้ว ก็ หดน้ำเพื่อถึงนะครับหดน้ำ บางทีเราเอามาเอามาเลี้ยงจะอี้นะครับแล้วก็เอาหดน้ำไปนะใบมันจะบล็อกน้ำนะครับแล้วก็น้ำไปถึงด้านล่างนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวผมจะหดน้ำหนึ่งรอบนะครับอันนี้ยังไม่ได้หดน้ำเตือนนะครับ ก็ตะกี้พอดี หั่นไอริสนะครับก็เลย เอา แขนง ไอริสที่มันแตกออกมาจากดอกนะครับก็มาชำไว้ ไว้จัดสวนเหมือนกันนะครับ ไอริสนี่ก็ติดง่ายนะครับ ครับแล้วก็การตั้งนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ร่มลำไรนะครับอันนี้จะเป็นห่มมนุน ห่มต้นไม้ใหญ่นะครับ มนุนนะครับด้านล่างนี้มันจะ ได้รับแสงแดดประมาณ มาเจ้าหน่อยเดียวนะครับ แดดมาเจ้าจะมาทางนี้นะครับ ทางนี้นะครับมันจะมีช่องนี้น้อยหนึ่งนะครับ นี่ก็ไม้ใหญ่นะครับต้นพยุงนะครับ ครับก็เอาไว้ที่ร่มก่อนประมาณสัก ติดหนึ่งนะครับ เหตุผลที่เราตั้งไว้ที่ห่มบ่ให้โดนแสงแดดจัดนะเพราะว่า อ่าตอนนี้ รากยัง บ่สามารถที่จะหาอาหารได้นะครับแล้วก็ จะต้องอนุบาลไว้ก่อนเพื่อที่จะให้เขาเกิดรากใหม่มาแล้วก็ ใบถ้าโดนแสงแดดจัดเนี่ยมันก็จะมีการคายน้ำหนักขึ้นแล้วก็ น้ำในลำต้นจะบ่สัมพันธ์กันนะครับคือรากดูดขึ้นมาบ่ได้แต่ว่าใบจะ คายน้ำหนักนะครับในการโดนแดดเพราะฉะนั้นก็ตั้งไว้ที่ห่มเพื่อใบเกิดการคายน้ำหนัก แล้วก็อนุบาลไว้จนกว่ารากเขาจะดูดน้ำขึ้นมาจากดินได้เกิดรากขึ้นมาได้นะครับประมาณติดหนึ่งนะครับ ก็ติดแล้วนะครับ การหดน้ำก็ วันละครั้งนะครับ เพราะว่าดินส่วนผสมที่ผมบอกนี่จะเป็นจะเป็นดินที่ว่าระบายน้ำได้ดีนะครับ ก็วันละครั้งแล้วก็จุ่มอยู่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้เอาตากแดดดินมันก็ไม่ได้แห้ง นะครับ บ่ควรจะหดน้ำหนักเกินไปนะครับจะเกิด โคนมันเน่าที่เราชำลงไปในดินนั่นนะครับ ก็เฉลี่ยก็ประมาณวันละครั้งแต่ดูเราดูโดยภาพรวมถ้าเราตั้งใจอี้ในที่ลมอี้แล้วก็ ถ้าเกิดว่าดินมันยังจุ่มอยู่เราก็บ่ต้องหดเตื้ออาจจะสองวันเตื้อก็ได้นะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ออกมา ตั้งที่ ร่มลำไรก่อนนะครับร่มลำไรก็ประมาณนี้นะครับ ที่ว่าโดนแดด อ่า บจัดตะใดใต้ร่มไม้ใหญ่หรือว่าแดดประมาณเกิงวันหรือบ่เต็มวันนี่นะครับ อันนี้ผมก็ชำ กล้าหมากนวลไปนะครับ ชำกล้าหมากนวลไปแล้วอันนี้ก็คือต้นแม่พันธุ์ ของตะกี้นะครับห้ากระถาง นะครับผมตัดยอดมาแล้ว ห้ากระถางก็เอาไว้ อนุบาลไว้เลี้ยงไว้ให้แตกยอดมาแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อไป แต่จริงๆแล้ว ถ้าจะเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์นะครับ ผมแนะนำว่า เอาลงดินนะครับถ้าเป็นกระถางจี้มัน มันจะบ่ค่อย การเจริญเติบโตจะบ่ค่อยเวยเท่าใดนะครับ เพราะว่าหากมันหาอาหารมาได้เต็มที่นะครับถ้าลงดินมันจะแตกเวยขึ้นแล้วก็เราสามารถตัดมาขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆนะครับ ก็ห้าต้นนี้ผมจะเป็นแม่พันธุ์เดี๋ยวผมจะหาที่ลงลงดินปลูกลงดินนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเฟิร์นนาคราชนะครับเดี๋ยวผมจะขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ด้วยการแบ่งกอนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแหมกำหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ก็ดินที่เหลือ ส่วนใบไม้ตะกี้ผมก็กวาด ครับ เพียบเลยครับใบไม้เพราะว่าบ้านผม โชคดีหน่อยครับจะมี ไม้ใหญ่นะครับ ต้น ฉ่ำฉาต้นใหญ่อยู่หน้าบ้านนี่แล้วก็ ใบเพียบเลยนะครับ ผมก็จะกวาด กวาดมาทุกเจ้านะครับเอามารวมไว้ตรงนี้เพื่อเป็น หมัก เป็นดินผสมของผมนะครับส่วนดินผสม อย่างที่ผมใช้นะครับ ก็ไอตัวที่ตัดแต่งตะกี้ใบก็เอามาทำเป็น ปุ๋ยหมักได้นะครับก็เอามาหมักรวมกันนี่นะครับ ส่วนนั้นก็ใช้ไปทั้งลุ่มมันก็จะย่อยสลายไปนะครับอย่างที่ผมเพิ่งหันดู ที่ทำตะกี้ต้นคลิปนะครับ เวลาผมจะใช้ก็จะเอาไอ้ตัวที่ว่ายังไม่ย่อยสลายเตื้อตั้งบนนะไปก่อนแล้วเอาตั้งลุ่มมีใจก่อนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็หวังว่า ท่านผู้ชมคงจะได้ ความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับในการขยายพันธุ์หนวดปลาหมึกด่างนะครับ ก็ถ้าซื้อมาจากตลาดนะครับหรือว่าเราปลูกจัดสวน หรือจะเอาไว้จัดสวน นะครับถ้ามัน หย่อนกันหรือว่ามันแน่นนะครับก็สามารถตัดมาขยายพันธุ์ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ